แต่ตอนนี้จริงจังแล้ว
วันนี้เดินทางต่อหรือว่านอนที่พิโลกกันเนี่ย
เดินทางต่อครับเดินทางต่อเลย ไปใกล้ๆบ้านลูกค้าจังหวัดน่านให้มากที่สุด อ่าจัดส่งเรียบร้อยครับ
เขามีตู้ด้วยอ่ะมีตู้แช่ด้วย
เคาน์เตอร์ขนาดหนึ่งร้อยแปดสิบเซน สีขาวตัดด้วยขอบลายไม้นะครับ ตอนนี้เป็นงานเกรด A นะครับงานเกรด A วันนี้จัดส่งจังหวัดพิษณุโลกอำเภอเมืองนะครับ งานสวยๆเกรด A ครับ กล้องไม่ได้หลอกนะครับอันนี้เป็นงานจริงๆนะครับ สวยงามครับ นี่ภายใน ด้านล่างสต็อกสินค้า มีชั้น บานเลื่อนสองบาน คีย์บอร์ดมีรูสายไฟลงเจาะลงให้ ประตูด้านล่างมีแผ่นชั้นถอดได้หนึ่งแผ่นนะครับ เป็นชักสองตัว เดี๋ยวจะแถมที่ใส่เงินทอนให้นะครับ เดี๋ยววันนี้ไม่ได้เอามาลืม นะครับเคาน์เตอร์ขนาดหนึ่งร้อยแปดสิบสวยๆเลยครับ ลูกค้าจากติดตามเพจมานาน <laughs> ขอบพระคุณมากครับผม
ไม่ได้แต่งตัวเลย
<laughs> ครับ อ่านี่นี่ ร้านดูสวยขึ้นเยอะเลยนะครับ เด่นขึ้นเยอะเลยเดี๋ยวเอาเหล้าเอาอะไรขึ้นโชว์นี่โอ้ยอย่างสวยงามเลยครับ
นานแล้วหลายปี
อ่าอันนี้ร้านชำทั่วไปนะครับ ขอบพระคุณลูกค้า อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับขอให้เฮงๆรวยๆครับ ขอบคุณครับ